สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะคะมาสู่โนอากับเพจ Miss Angie Beauty Queen นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้โนอาอยู่ที่งานประกวดงานแถลงข่าวนะคะของ Miss Country 2023 นั่นเองคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าพบกับผู้เข้าประกวดของเราเลยนะท่านแรกจะเป็นใครไม่ได้นี่เลยสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะนครราชสีมาแนะนำชื่อหน่อยค่ะคุณนะ
ค่ะCTT 04ค่ะ แบงค์นัชนาราคงพัฒนานนท์ค่ะ จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
วันนี้เตรียมพร้อมความพร้อมขนาดไหนงานแถลงข่าววันนี้ก่อน
อ๋อวันนี้เตรียมความพร้อมมาก แล้วก็วันนี้วันแถลงข่าวก็รู้สึกแบบ เปิดการประกวดอย่างเป็นทางการ ก็แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบช่วยเชียร์พวกเรา แล้วก็ช่วยเชียร์แบงค์ด้วยนะคะ
ได้เลย ได้เลยขอบคุณน้องแบงค์มากค่ะบ๊ายบายไปเลยต่อไปมาเลยค่ะลำปางของเรานั่นเองสวัสดีครับคุณแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ มีภูค่ะวาสิตาชัยกุลชื่อสกุล CTT 39 ลำปางค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรวันแถลงข่าวแล้ววันนี้
ก็เตรียมพร้อมมากเลยค่ะแล้วตื่นมาแต่เช้ามาแต่งหน้าทำผม แล้วก็เตรียมที่จะมาแถลงข่าวให้ทุกท่านได้เห็นการประกวดน้องใหม่ที่นี่เลยค่ะ
ได้เลยขอบคุณลำปางมากค่ะบ๊ายบายต่อไปเลยนะคะประจวบคีรีขันธ์นั่นเองสวัสดีคุณแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ เนยค่ะ โยสิตาสนิไกค่ะ CTT 37ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
วันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคุณนะ
วันนี้ วันนี้เตรียมตัวมาดีมากเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่เช้าแต่งหน้าทำผมวันนี้พร้อมเต็มที่ค่ะกับรอบแถลงข่าว
ประสบความสำเร็จในการวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
นะฮะสกลนค
สวัสดีค่ะ
รแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ MJ ค่ะ CCT 46 ค่ะ
ได้เลย
พระคเนศเมตตานิยมสกลนครค่ะ
วันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างงานแถลงข่าวแล้ว
วันนี้ก็มั่นใจที่จะมาสู้กับผู้เข้าประกวด
ได้เลย
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะขอบคุณค่ะสกลนครนั่นเองต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมนครสวรรค์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมฮะนี่เลยสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่ อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ค่ะ CTT 03ค่ะแหม่มแหม่มณัฐการบุญทรงนครสวรรค์ค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะวันนี้ฮะ
ก็ ฝึกเดินมาอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองได้ยิ้มเยอะๆนิดนึง
ได้เลยขอบคุณนครสวรรค์ขอบคุณค่ะขอประสบความสำเร็จในค่ำคืนนี้ต่อไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ใช่ค่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับการประกวดนะฮะงานแถลงข่าว Miss Country Thailand 2023 นั่นเองนะต้องบอกว่าเป็นการประกวดนะฮะเฟ้นหาตัวแทนของผู้หญิงนะฮะหนึ่งเดียวของไทยนะฮะแล้วก็มากกว่านั้นเป็นการเค้นหานะฮะสาวสองนะฮะเพียงหนึ่งเดียวในของประเทศไทยเช่นกันนะฮะต้องบอกว่าวันนี้มา2ครั้งเลยก็คือผู้หญิงด้วยแล้วก็สาวสองได้นะด้วยนะคุณผู้ชมเพื่อการไม่เสียเวลาต่อไปเลยค่ะ อุดรธานีสวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคุณ
ค่ะ ชื่อออยนะคะ นิธิวดีนะคะชัยวุฒิจังหวัดอุดรธานีค่ะ TT 02นะคะ
เตรียมพร้อมอย่างไรเป็นนางสาวหรือนางสาว
นางสาวค่ะ
ว้าวนางสาวนั่นเองเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างวันนี้
อุ๊ยวันนี้หนูตื่นเช้ามากค่ะ เพื่อที่จะแบบมาให้มันทันเวลาที่กองโทรทัศน์มานะคะ
ได้เลยขอประสบความสำเร็จค่ำคืนนี้ขอบคุณค่ะ นี่คือบางส่วนเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่ามาเลยฮะคุณนะฮะอุบลราชธานีนั่นเองสวัสดีฮะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ CTT 26 น้ำตาลณภัสสรปันพานิชค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างวันนี้ฮะคุณ
เตรียมพร้อมมาดีมากๆเลยค่ะ ก็มีการฝึกฝนมาเพื่อให้เข้ากับบริบทของเวทีได้ค่ะ
ว้า วขอประสบความสำเร็จในการเวทีนี้ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมฮะนี่แค่บางส่วนนะต่อไปเลยฮะอุทัยธานีนั่นเองสวัสดีค่ะคุณแนะนำ
ขอบคุณมากๆ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
CTT 32 เจนนี่จันทรัตน์มีแทนค่ะ
วันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างงานแถลงข่าวแล้ว
ก็เตรียมพร้อมมาพอสมควรค่ะ แล้วก็คิดว่า ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะโหวตให้เจนนี่ด้วยนะคะ
ได้เลยขอบคุณเจนนี่อุทัยธานีค่ะ มาเลยค่ะคุณผู้ชมฮะสมุทรสงครามสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ CT 30พุทธชาติศิลปานนท์ค่ะ
วันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างงานแถลงข่าวแล้ว
ก็ เตรียมพร้อมมาดีมากๆ วันนี้กะว่าจะเอาสะโพกเนี่ยมาฟาดมงค่ะ
ขอประสบความสำเร็จนะครับคืนนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฮะต่อไปเลยค่ะกาญจนบุรีนั่นเองสวัสดีค่ะคุณแนะนำ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
CTT 35 นะคะ แนนชนิชาศรีนินจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีนี้ครับคุณ
ก็เตรียมเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นเวทีแรกอะค่ะ ก็เลยแบบอยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเป็นเชียร์เป็นแรงเชียร์ให้แนนด้วยนะคะ
ได้ขอบคุณกาญจนบุรีค่ะขอประสบความสำเร็จในเวทีนี้ค่ะสมุทรปราการนั่นเองคุณผู้ชมฮะสวัสดีค่ะแนะนำชื่อก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ CTT 12 น้ำผึ้งบุษราคำพูทองค่ะ
ว้าว ว้าวเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะคุณฮะ
ตั้งแต่ตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำผมอะไรเรียบร้อยเตรียมพร้อมเดินเวทีนี้สุดๆเลยค่ะ
ว้าว ว้าวสุดยอดมากขอประสบความสำเร็จในเวทีนี้ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอมงนะคะ
ได้ ขอมงค่ะบ๊ายบายต่อไปเลยค่ะเชียงใหม่นั่นเองสวัสดีค่ะคุณแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ CTT 28 ค่ะ ยี่สาบุญยี่สาปิติสนค่ะ ตัวแทนจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ว้าวเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีการประกวดครั้งนี้ฮะ
ก็เตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะ เพื่อที่อยากจะพัฒนาชุมชนของเชียงใหม่ ถ้าได้เป็นตัวแทนมิสคันทรีนะคะ ก็จะนำโครงการที่คิดสร้างเนี่ยค่ะ ไปพัฒนาเชียงใหม่ สร้างโอกาสให้กับเด็กด้อยที่การศึกษา แล้วก็พัฒนาชุมชนต่างๆ ให้เป็นแหล่ง unseen ท่องเที่ยวของชาวเชียงใหม่ค่ะ
ขอประสบความสำเร็จกับเวทีนี้ขอบคุณค่ะนั่นเชียงใหม่นั่นเองต่อไปเลยค่ะพระนครศรีอยุธยานั่นเองสวัสดีค่ะคุณแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนค่ะ
ค่ะ CTT 08 ต้นนุ่นจุฑาทิพย์เจริญศรีวิริยกุลค่ะ ตัวแทนพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีนี้คุณฮะ
ค่ะก่อนอื่นเลยเป็นเวทีแรกของต้นนุ่นนะคะ ฝึกซ้อมมาอย่าง
ดีเลยแบบฝึกซ้อมมาหนักมากสำหรับเวทีแรกก็ยากแต่ว่าพยายามและตั้งใจมากค่ะ ขอฝากชาวพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นกำลังใจให้ต้นนุ่นด้วยค่ะ แล้วก็ถึงไม่ใช่จังหวัดเดียวกันก็ช่วยร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ต้นนุ่นด้วยนะคะ
น้องต้นนุ่นพระนครศรีอยุธยาเองขอประสบความสำเร็จค่ะค่ำคืนนี้ค่ะ ต่อไปเลยฮะชัยนาทนั่นเองคุณผู้ชมฮะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
CDT 25 เพลงศศินิภาไข่ไม่ชัยชัยนาทค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีนี้ครับคุณนะ
ก็ฝึกซ้อมเดินแล้วก็ฝึกซ้อมพูดด้วยนะคะ แบบฝึกมานานมากแบบว่าจะได้มง
ได้เลยขอบคุณชัยนาทค่ะ ขอประสบความสำเร็จนะฮะ ต่อไปนะสระบุรีของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณฮะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ CTT 14 นะคะ การสุกัญญาปานศรีค่ะ เป็นตัวแทนจากจังหวัดสระบุรีนะจ๊ะ
สระบุรีมีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีนี้
ไม่ว่าจะเป็นหน้าผมค่ะวันนี้เตรียมพร้อมมาก อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าไม่เคยประกวดที่ไหนมาก่อน แต่วันนี้มั่นใจที่สุดแล้วค่ะ
ขอประสบความสำเร็จสระบุรีขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยครับคุณเป็นใครไม่ได้กรุงเทพมหานครนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ CTT 16 ฟางพลิมาแก้วบรรจงค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีทรงเกียรตินี้
วันนี้น้องฟางนะคะ เตรียมเดินนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าทำผมมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้คือแบบว่าพร้อมมากค่ะ วันนี้สาวเมืองเหนือขอสาวเมืองกรุงขอมาคว้ามงด้วยนะคะ
ขอประสบความสำเร็จกรุงเทพขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยนะคะ สุโขทัยนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ CDT 17 ยูนันทิชากาเซีย สุโขทัยค่ะ
ว่าสุโขทัยมีความเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีนี้คุณฮะ
ค่ะ ก็ฝึกซ้อมทุกวันค่ะ ก็แบบเราอยากจะได้มาคว้ามงของ Miss Country Thailand เราก็ต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี
ว้าวเป็นลูกครึ่งด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกครึ่งที่ไหนคะคุณฮะ
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสไทยฝรั่งเศสนะขอกำลังใจชาวสุโขทัยก่อนเลย
ค่ะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากพี่น้องชาวสุโขทัยนะคะ ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้ CDT 17 น้องยูด้วยนะคะ
น้องยูสุโขทัยขอบคุณค่ะ ขอประสบความสำเร็จนะสัมภาษณ์นะฮะคุณผู้ชมอยู่กับการประกวดเวที Miss Country Thailand 2023 นั่นเองคุณผู้ชม ต่อไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะมากันต่อสวัสดีฮะนครพนมนั่นเองนะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ CTT 34 น้ำฟ้าธนพรเจริญกิจวิบูลย์นครพนมค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะคุณค่ำคืนนี้วันนี้
ก็เตรียมพร้อมมาเยอะอยู่ค่ะ ก็แบบเรียนรู้บ้าง เพราะว่าเป็นเวทีแรกด้วยค่ะ
ขอประสบความสำเร็จค่ะคุณขอบคุณค่ะนครพนมนั่นเองต่อไปเลยฮะแพร่ของเรานั่นเองคุณผู้ชมฮะสาวงามจากแพร่สวัสดีฮะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
CTT 45 ลูลาลุลาจันศรีนะคะ แพร่
ได้เลยวันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะคุณฮะ
โอ้โห บอกว่าเตรียมพร้อมมาอย่างดีมากเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่เช้าแต่งหน้าเพื่อความปังค่ะ ออกมาจะได้เลิศๆค่ะ
ได้เลยขอประสบความสำเร็จชาวแพร่ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมฮะนี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะต่อไปเลยสมุทรสาครนั่นเอง สวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ นิปปินนะคะ CTT 22 อิสรีเขียวประเสริฐค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะคุณวันนี้ฮะ
จะบอกว่าเตรียมพร้อมไปทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การพูด การโพสท่าต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าแต่งหน้านอนเต็มอิ่มมากค่ะ เพื่อเวทีนี้เลยค่ะ
ได้เลยขอประสบความสำเร็จวันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยคุณผู้ชมฮะนี่เลยกำแพงเพชรของเรา แนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ CTT 36 น้ำเบญจพรศรีสมุทรนาคกำแพงเพชรนะคะ
ว้าเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกำแพงเพชรปีนี้
ก็วันนี้นะคะ เตรียมพร้อมมาเยอะมากค่ะ หนูตื่นตั้งแต่เมื่อวานเลย
ว้าว
ตื่นมาแต่งหน้าเลย เตรียมพร้อมมาก แล้วก็มีโครงการดีๆนะคะ ไว้พัฒนาสังคมแล้วก็ชนบทก็ฝากเก็บไว้เป็น top secret ในช่วงเก็บตัวนะคะ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้หนูด้วยนะคะ
ขอประสบความสำเร็จวันนี้ขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยคุณผู้ชมฮะนี่เลยพิษณุโลกของเรานั่นเอง สวัสดีฮะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ CTT 44 อ้อมกาญจนาธรรมวิเศษพิษณุโลกค่ะ
ค่ะเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างวันนี้ค่ะคุณนะ
วันนี้ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าทำผมแล้วก็หัดเดินแล้วก็หัดพูด
ได้เลยขอประสบความสำเร็จวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ชุมพรของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะชุมพรแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะ
CTT 24 ค่ะ ชุมพรค่ะชื่อนิชาดากิรติเวคินหรืออามินค่ะ
วันนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างในการมาแถลงข่าววันนี้แล้ว
ค่ะ วันนี้เตรียมพร้อมก็ดูแลร่างกายตัวเอง แล้วก็ฝึกซ้อม ฝึกพูดแล้วก็ดูแลทัศนคติอาหารการกินและหลายๆอย่าง
ได้เลยขอประสบความสำเร็จในวันนี้ขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยคุณผู้ชมนะฮะหนองคายของเรานั่นเองนะฮะนี่เลยอันแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลย
สวัสดีค่ะ CT 13นะคะ ฟิล์มจากจังหวัดหนองคายค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะคุณนะวันนี้ฮะ
ฝึกซ้อมทุกวันค่ะ แล้วก็แต่งหน้าตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ว้าขอประสบความสำเร็จวันนี้สำหรับหนองคายขอบคุณค่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือส่วนหนึ่งของผู้เข้าประกวดในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าทุกคนจัดหนักจัดแน่นเลยมาในความเป็น Miss Country 2000 นั่นเอง Miss Country Thailand 2023เนี่ยคุณผู้ชมช่วงนี้นะเดี๋ยวขอพักเบรกสักครู่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวช่วงหน้ากับ Miss Country Thailand 2023 ฮะ